เมื่ออ้อมมาแล้วลักษณะของชิ้นงานของเราเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ จะเป็นแบบนี้ ก็ให้เย็บตัวชิ้นนี้นะคะ ชิ้นล่างก่อนนะคะ ติดกับสีเขียวเลยค่ะ นี่ค่ะ สีเขียว เขียวเข้มนะคะ สีเขียวเข้มที่เราเห็น เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยว ถ้าเป็นสีเขียวอ่อนเนี่ยมันจะเห็นสีได้ไง เพราะว่าตรงส่วนนี้ แต่ถ้าเป็นสมมุติว่าไหมสีเดียวกันเนี่ยจะไม่ยากเลยนะคะ ไหมสีเดียวกันเราก็ลงไปตรงไหนนะคะ เราก็เย็บล็อกได้เลยนะคะ ดึงให้ตึงนิดนึงนะคะ เพราะไหมเขาจะมีการยืดหยุ่นนะคะ ย้ำตรงนี้นะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนี่ค่ะ เย็บติดหูกระเป๋าแบบนี้ล็อกไม่ให้เขาเลื่อนนะคะ ไม่ให้เขาเลื่อน เย็บมุมล็อกไว้ก่อนนะคะ โอเค แล้วก็พันด้ายนะคะ เย็บสัก 2-3 ครั้งนะคะ เย็บคล้ายๆที่ว่าเราเย็บกระดุมนะคะ เย็บติดแค่ตรงนี้นะคะ เชื่อมแค่ตรงนี้ จากนั้นก็นี่ค่ะ วิ่งด้ายนะคะ อ้อมมาเย็บอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เพื่อล็อกนะคะ ก็ใช้วิธีการนี่ค่ะ แอบมานะคะ แอบมา แอบมาเรื่อยๆ แอบมานะคะ งานจะได้เรียบร้อยนะคะ แอบมานะคะ แอบมา เย็บแอบมานะคะ ก็แทงขึ้นแทงลงนี่แหละค่ะ แอบมานะคะ แอบมาแปลว่ามาไม่ให้รู้ <laughs> นี่นะคะ มาถึงฝั่งนี้แล้วนะคะ ก็นำฝั่งนี้แหละค่ะ ที่เป็นมุมด้านนี้นะคะ มาเชื่อมกับมุมด้านนี้เลยนะคะ มุมด้านนี้ที่เราโผล่ไว้นะคะ ไหมตัวนี้นะคะ ก็ลูกค้าจัดมาให้นะคะ จับยังไงให้ใกล้ๆกล้องเนี่ยนะคะ แล้วก็มาเอาฝั่งนี้เลยนะคะ ฝั่งนี้เลย ร้อยขึ้นมา ใส่ของได้เยอะไหม เยอะนะคะ ใบนี้จุนะคะ แม่หมีจุนะคะ นี่เห็นไหมคะ ทำการล็อกแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะให้ตัวนะคะ จะให้ตัวโค้งตามรูปกระเป๋าเลยนะคะ นี่ล็อกนะคะ มาล็อกกับด้านข้างเลยค่ะ ด้านข้างฝั่งนี้ นี่ มุมนี้นะคะ จับถึงกัน ใส่ได้จุเลยนะคะ ใบนี้ นี่ถึงกันแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ก็เย็บอีกครั้งหนึ่ง กระเป๋าใบนี้จะมีซับในนะคะแม่หมี จะมีซับในบางครั้งบอกโอ้กระเป๋าถักใส่แล้วมันจะให้ตัวไหม เราก็ต้องตัดซับในใส่ให้เขานะคะ ไม่ให้ตัวแน่นอนนะคะ เพราะว่า สมบัติอันทรงคุณค่าของเรามันจะอยู่ใน ซับในนะคะ กระเป๋าตัวนี้ไม่ได้รับน้ำหนักอะไรเลยนะคะ เพียงแค่เป็นด้านนอกนะคะ นี่ เรียบร้อยนะคะ ล็อกแบบนี้นะคะ เขาจะให้ตัวนะคะ ให้ตัวเองเห็นไหมคะ โค้งเอง เอาละค่ะ ก็ไป เก็บนะคะ ไหมชนิดนี้นะคะ พี่แหม่มก็ไม่ทราบว่าเป็น ไหมอะไรนะคะ คุณลูกค้าเขาจัดมาให้นะคะ เขาพันมาให้เรียบร้อยนะคะ เขาพันมา ก็เลยไม่ทราบเบอร์ แล้วก็ ไม่ทราบยี่ห้อนะคะ ก็เลยให้ข้อมูลแต่ถ้าดูคร่าวๆนะคะ จากการที่สัมผัสเนี่ยน่าจะเป็นไหม คอสติกนะคะ โอเค เก็บเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ล็อกเรียบร้อย ขยับไปไหนไม่ได้แล้วนะคะ ขอบคุณมากนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์นะคะ กดกระดิ่งดำไว้จะได้ชมกันไปเรื่อยๆจนจบนะคะ แล้วก็หากมีประโยชน์นะคะ ก็ ฝากนะคะ กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อไปนะคะ เดี๋ยวฝั่งนี้เราค่อยมาทำกัน ให้จบนะคะ จบแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ